เรียนอาจารย์ประจำวิชานะคะ ดิฉันนางสาวชานิกา สุโพชัย รหัส 3 ตัวท้าย 131 หมู่ 1 วันนี้จะมาสรุปในเรื่องพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะคะ สำหรับพรบการศึกษาแห่งชาติ หรือพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะคะ พุทธศักราช 2542 มีทั้งหมด 4 ฉบับค่ะ แต่มีการปรับปรุงไปแล้ว 3 ฉบับนะคะ ได้แก่ 1. พรบการศึกษาแห่งชาติ พศ 2542 ประกาศใช้ 19 สิงหาคม 2542 ฉบับที่ 1 2. พรบการศึกษาแห่งชาติ ฉบับที่ 2 พศ 2545 ประกาศใช้ 19 ธันวาคม 2545 แก้ไขฉบับที่ 1 3. พรบการศึกษาแห่งชาติ ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2553 ประกาศใช้ 22 กรกฎาคม 2553 แก้ไขฉบับที่ 2 ค่ะ 4. พรบการศึกษาแห่งชาติ ฉบับที่ 4 พศ 2562 ประกาศใช้ 1 พฤษภาคม 2562 สำหรับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะคะ เป็นกฎหมายแม่บททางการศึกษา มี 9 หมวด 1 บทเฉพาะกาล 78 มาตรา หมวดที่ 1 นะคะ บททั่วไป หมวดที่ 2 สิทธิและหน้าที่ทางการศึกษา หมวดที่ 3 ระบบการศึกษา หมวดที่ 4 แนวการจัดการศึกษา หมวดที่ 5 การบริหารและการจัดการศึกษา หมวดที่ 6 มาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษา หมวดที่ 7 ครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา หมวดที่ 8 ทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา หมวดที่ 9 เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา และบทเฉพาะกาลค่ะ สำหรับการศึกษานะคะ หมายความว่ากระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคม การศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ หมายถึงการศึกษาระดับก่อนอุดมศึกษา การศึกษาตลอดชีวิตนะคะ หมายถึงการศึกษาที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตค่ะ สถานศึกษาหมายความว่า สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียน ศูนย์การเรียน วิทยาลัย สถาบันมหาวิทยาลัย หน่วยงานการศึกษา หรือหน่วยงานอื่นของรัฐหรือเอกชน ที่มีอำนาจหน้าที่หรือมีวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษา สำหรับมาตรฐานการศึกษานะคะ หมายความว่า ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะ คุณภาพที่พึงประสงค์ และมาตรฐานที่ต้องการให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาทุกแห่ง สำหรับการประกันคุณภาพภายในนะคะ หมายความว่าการประเมินผลและการติดตามตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาจากภายใน โดยบุคคลของสถานศึกษานั้นเอง หรือโดยหน่วยงานต้นสังกัดที่มีหน้าที่กำกับดูแลสถานศึกษานั้น การประกันคุณภาพภายนอกนะคะ หมายความว่าการประเมินผลและการติดตามตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาจากภายนอกนะคะ โดยสมศ.หรือบุคคลที่สมศ.รับรอง สมศ.นะคะ ย่อมาจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาค่ะ ผู้สอนนะคะ หมายความว่าครูและคณาจารย์ในสถานศึกษาระดับต่างๆ ครูนะคะ หมายความว่าบุคลากรวิชาชีพ ซึ่งทำหน้าที่หลักในด้านการเรียนการสอนและการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆในสถานศึกษาทั้งของรัฐและเอกชนนะคะ คณาจารย์หมายความว่าบุคลากรซึ่งทำหน้าที่หลักในด้านการสอนและการวิจัยในสถานศึกษาระดับอุดมศึกษาระดับปริญญาของรัฐและเอกชน ผู้บริหารสถานศึกษานะคะ หมายความว่าบุคลากรวิชาชีพที่รับผิดชอบการบริหารสถานศึกษาแต่ละแห่งทั้งของรัฐและเอกชนค่ะ สำหรับบุคลากรทางการศึกษานะคะ หมายความว่าผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษารวมทั้งผู้สนับสนุนการศึกษา ซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่ให้บริการหรือปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดการกระบวนการเรียนการสอน การนิเทศ การบริหารการศึกษาในหน่วยงานต่างๆ สำหรับหลักการจัดการศึกษานะคะ มี 3 ประการ 1. เป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชน 2. ให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา 3. การพัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้นะคะ ชานิกาขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ